มันคือสิมีแต่แนวเจ๊งแท้ บ่ยอม สบายดีพี่น้อง นี่ ขนเห็ดมาใหม่ ไม่ได้ซ้อนะ พูน จะเต็มโลง
ใช้สองชาตินะบอกคุณอา
เออได้แล้วได้แล้วไปเอาขึ้น บอกทางผู้ส้มไปว่า
ธุรกิจหมื่นล้านนะคะ
นี่คือธุรกิจหมื่นล้านของเรานะฮะทุกคน ใช่ มันคือนะฮะ มันคือ
มันคือธุรกิจหมื่นล้านนะคะ
ใช่
Oh my god
ต้องรวย ต้องปัง รวยรวยปังปัง ที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้ กาแม่น เห็ดขอนขาวพี่น้องเอ้ย มันบ่ออก มันหนาว ลงทุนไปสองล้านกว่า ฉันอยากจะบ้าตายรายวัน แต่ฉันไม่ตายหรอก ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุด สั่งเห็ดนางฟ้ามาบัดนี้ มันเป็นจั่งใดแท้ หืม มึงเป็นจั่งใด มันสิเหนื่อยโพดเลยเนาะ อย่าน้ำเข้า <coughs> มันยังบ่ฮู้ดอก ยังบ่ทันมีประสบการณ์กับการอันปลูกเห็ดนางฟ้า เปิดเรียบร้อย มีแต่โหดอย่างเดียว
ขึ้นเลยก็โหดเลยเลย
รับรองว่าออกแม่นบ่เธอ หืม สี่ร้อยก้อนพี่น้องเอ้ย สามพันสองร้อยบาท ก้อนละแปดบาท
อ้าวอันนี้คือรูดไปใส่เหรอ
อืม ใส่ไปได้ละ กระพับลง เฮ็ดนางฟ้าบ่พี่น้อง ขอให้ออกหลายๆเด้อลูกเด้อ พี่ พี่พี่อย่าลืมซื้อของหนูนะ พี่บอกว่าขอให้มันออกมาก่อนเถอะ เฮ็ดนางฟ้าคือสิบ่พลาดแล้วพี่เอ้ยบัดนี้พี่ คุณพี่หา คุณพี่หา เห็ดนางฟ้าน่าจะไม่พลาดนะฮะ เอาอันนี้ก็รุดเออบ่เนาะ อุ้ย คือถาบกันอีกกระถึก นี่ให้มันหกแล้วเด้อเยอะ จักสอบรวมทั้งหมดนะ
ประมาณสักสาม
จะมาใส่น้ำกันเลยบาทมึงเป็นจังไดแท้มึงบ่อยากออกให้มึงอยู่หันแล้วพวกเห็ดคอนขาวพวกบ่มักดี สู้นั่น ให้สุภาพกันอยู่จังซั่นแหละ สุภาพกันบ่มักดีเอง
อืม เอาสิเอายังมา
มาดานไว้ มาดาม คิดดิ คิดช่วยกูที อืม
เป็นบ่
อืม เดี๋ยวมาโหลดนะ
เป็นคาเฟ่อะไรนะ ที่สุดประเทศไปที่
เทกันก็เอาใหม่ ขอใส่เอาเท่านั้นแหละ เขาเจ้าโฮสแนวใดบ่โฮสให้นางฟ้านะ
ใส่สาร
บ่ได้สีดเลยเนาะ
โคตรใส่นี่มันมันชุ่ม
โฮสทางเทิงบ่ได้โฮสใส่ปากมันได้ บ่ได้เปิดพร้อมอีก ที่ได้ข่าว YouTube อีกแล้วคะแนนนี้นะ ออกหลายๆเด้อลูกเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นถาซื้อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคอนนี่ถ้าแม่นมันฮ้อนมันก็มีโอกาสอยู่ดอก อันนี้โลด ลมหนาวนะพี่น้อง คุณเจ้าสิว่าได้ได้สนะ ก็บ่ให้โอกาสเฮ็ดข่อยเกิดเลย มึงโพดมึงเหลือ ต้องเอาไม้มาดันทางหลัง
ก็ สูงที่ไปกิโลก่อน
ฮะ เออ ขึ้นพู้นได้ฮะ ความตั้งใจกูก็กูสิใส่ฝั่งนี้แล้ว
ใช่อันนี้แล้วบอก
บ่ สุดท้ายความฝันกูก็เป็นจริง บอกว่าไงนะ เห็ด
ว่า
กูจะเอามาใส่คนละครึ่ง สุดท้ายก็ได้มาใส่จริงๆ คนละครึ่ง มึงไปเคลียร์ไปเอ่ยไป เอาแป้นมาอีกหนู หนูใส่แป้นให้แล้ว เอามาอีก เอาตัวยาวเด้อ ร้อยมาโหลด โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ พี่ปานาอาทุกคนทุกท่าน ขอบคุณหลายๆที่คอย support โดยการดูคลิปจนจบคลิปแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะฮะ นี่ก็จะเป็นเห็ดนางลมเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าดำ อย่าว่าเด้อเอาดอกสีขาวมาให้กูนะ ตัวนั้นนะมันหลับกับอากาศบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันหนาว ที่จริงบ่ดูเสื้อมันนะ ถึงเจ้าเบิ่งเสื้อมัน มันบ่ออก มันหนาว ข้อยละอุกอั่ง อุกอั่งทั่งเท อุกอั่งทั่งใจ อื้อ บ่จักแนว พู้นน่ะ ผู้ยังสอง ยังสี่ ยังห้า ยังเจ็ด ยังแปด ยังเก้าสอบ สิบ สิบเอ็ดสอบ ป๊าดโธ่ สี่ร้อยก้อน อืม เขาสิหาเอาแป้นมาดันก่อน <coughs> จะแม่นมึงลมบ่แล้วบ่เลิก จะแม่นมึงหนาวบ่เลิกบ่แล้ว คันมึงหนาวมึงก็สิบ่ให้ร้อนเลยจักดี้ สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด จะแม่นซาด จมแล้วเด้อบัดนี้ คลองเรา งดการขุด เดี๋ยวกล้ามเนื้อสิอักเสบอีก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ เราก็สิงดของกินที่พวกมันแหละ ย้านไขมันขึ้นก็ได้เนาะ สาเหตุที่มันขึ้นน่ะญ้อนเรากินเนื้อแล้วกินซี้น เรากินติดต่อกันแต่ว่ากินเทื่อละน้อยเนาะ บ่ได้กินหลาย มันสะสมหั้นแหละเนาะ เอาเห็ดนางฟ้ามาต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สามพันสองพู้น ตัวนั้นน่ะสองล้านปลาย สองล้านกว่าก็สามพันกว่าบาทคือกัน เกือบสี่พัน เกือบสี่พันบาทพี่น้อง เห็ดขอน บ่ได้ตัวหนึ่งก็เอาตัวหนึ่งหั้นแหละเนาะ เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ ตอนแรกว่าสิเอามาเบิดสองว่ะ ทั้งเห็ดนางฟ้าทั้งเห็ดขอนขาว แล้วบัดนี้ได้สั่งเห็ดขอนขาวไปสองล้านปลายแล้วมันเบิดเงินหลายแล้วเดะ ก็เลยแบบ โอ๊ย บ่เอาดีกว่า เห็ดนางฟ้านี่ ก็เลยสั่งโจะ สุดท้ายเห็ดขอนบ่ออก เอาเห็ดนางฟ้ามา มาเสริมทัพ ให้อยู่นำกันเลยบาดนี้ พี่น้อง ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายเลยนะฮะ.